นี่คือหูฟังรุ่นใหม่ A สิบเอ็ด Pro ที่เขาอัปเดตหน้าจอเคสให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม และก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED คมชัดทัชสกรีนลื่นๆครับ ให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมที่ ยี่สิบหก ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกผ่านตัวเคส แจ้งเตือนข้อความแอปต่างๆ ควบคุมเปลี่ยนเพลงผ่านเคส รีโมทควบคุมการถ่ายภาพระยะไกล เปิดโหมดตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี เปิดโหมดโปร่งใสที่ดูดเสียงรอบข้าง มีโหมดฟังเพลงแล้วก็มีโหมดเล่นเกมมาให้ด้วยครับ เล่นเกมโคตรมัน delay ต่ำแยกเสียงซ้ายขวาได้ชัดเจน รูปแบบเสียง Equalizer ก็มี preset มาให้เลือกเยอะมากครับ ตั้งค่าการ touch หูฟังค้นหามือถือค้นหาหูฟัง นาฬิกาปลุกจับเวลาดูปฏิทินดูระดับความสูงความกดอากาศหรือแม้กระทั่งเล่นเกมก็สามารถทำได้ผ่านตัวเคสครับ แล้วยังมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆอีกเยอะมาก ตัวเคสเนี่ยยังสามารถปรับเมนูได้หลายรูปแบบ ภาพวอลเปเปอร์เองก็สามารถเปลี่ยนได้ เห็นฟังก์ชันเยอะแบบนี้ตัวหูฟังเองเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับเขามีระบบตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี มาให้ด้วย ใส่ดูหนังฟังเพลงเสียงโคตรแน่นตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลยครับ ตัวหูฟังยังมีไมค์ในตัวที่มาพร้อมกับ อี เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ด้วย หูฟังยังสามารถกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก กันน้ำกันฝุ่นได้สบาย ทำงานคู่กับแอป ซี ดับเบิลยู เอฟ ไฟว์ จับคู่ใช้งานตั้งค่าต่างๆของหูฟังได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี เปิดโหมดเล่นเกม ปรับแต่งการ touch หูฟังตั้งค่า Equalizer แล้วก็ยังสามารถ custom เองได้แบบอิสระเลยครับ Wallpaper เคสเองก็มีมาให้เลือกเยอะมากครับ หรือจะเอารูปเราขึ้นหน้าจอแบบนี้ก็ทำได้ ถือว่าเป็นหูฟังที่มีฟังก์ชันเยอะจัดเต็มมากๆเลยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อตอนนี้ทางร้านแถมถุงนิ้วเล่นเกมสติกเกอร์พร้อมสายคล้องเคสมาให้ด้วย พิเศษจริงๆครับกับราคาในตอนนี้ลดราคาเยอะมากๆ จากราคาหลักพันตอนนี้เหลือราคาแค่ สองร้อย กว่าบาท ถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดราคาโปรโมชั่นแบบนี้พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างแล้วนะครับ